สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว power supply นะครับ ซึ่ง power supply ตัวนี้เป็น power supply รุ่นยอดนิยมตัวหนึ่งเลยนะครับ ผมก็จะเป็นของทางยี่ห้อ Antec ครับ ในชื่อรุ่นว่า Atom V ห้าห้าศูนย์ นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากใน Shopee ราคาประมาณสัก เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เป็นมือหนึ่งนะ ซึ่งราคาเต็มมันจะอยู่ประมาณสักประมาณ เก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าผมใส่ส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยได้มาราคานี้นะครับผม ถ้าใครสนใจเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อพวกตอนเทศกาล เก้าเก้า สิบ สิบ อะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะมีพวกส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เราเนี่ย เราก็เอามาซื้อได้นะครับ ประมาณนี้แหละ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับผมนะ ในส่วนของตัวหน้าตาตัวกล่องก็มาในโทนแบบว่าสีเขียวๆนะ ในส่วนของตัวข้างบนก็บ่งบอกชื่อรุ่นนะครับผมว่า Atom V ห้าห้าศูนย์ ก็คือว่ามันจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ประมาณนี้แหละ โอเค ในส่วนของตัว power supply ตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้แกะแม้กระทั่งไอ้ตัวพลาสติกหุ้มออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูตอนนี้แหละ เออ เนี่ย เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับผม ประกันเต็มเลย ประกันถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ประมาณสามปีมั้ง เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดกันเลยนะครับผม ซึ่งไอตัวตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสาม นะ ซึ่งผมเคยจับตัว Antec มาอยู่นะ มันจะมีอยู่หลายเวอร์ชันนะครับ ต้องดูปีผลิตด้วยนะ ถ้าใครซื้อเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อมือหนึ่งไปเลยนะครับผม Antec Atom V ห้าห้าศูนย์ ข้างกล่องก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากมายหรอก เรามาดูในส่วนของตัวหลังกล่องกันเลยเนาะ ในส่วนของตัวหลังกล่องมันจะบอกรายละเอียดดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไปนะ ในส่วนของตัวไฟบ้านที่เขารองรับนะครับ เขาจะรองรับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับผม เขาจะเขียนว่า วี เอ ซี นั่นแหละ แล้วก็สูงสุดน่าจะอยู่ที่ สี่ แอมป์นะครับ แล้วก็เป็นไฟแบบว่า ห้าสิบ เฮิรตซ์นะ แล้วก็ในส่วนของตัวสเปคนะครับผมที่เป็นจุดสำคัญ แล้วก็จุดขายของตัว power supply รุ่นนี้เลยนะ ตัวเนี้ยเขาจะจ่ายไฟสามบวกสาม ไอตัว สามจุดสาม โวลต์นะครับผมที่เป็นไฟบวกเนี่ย อ่า อยู่ที่ สิบแปด แอมป์นะครับ สูงสุด แล้วก็ไฟบวก ห้า โวลต์นะครับ อยู่ที่ สิบแปด แอมป์ สองอันรวมกันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่เป็นไฟบวกนะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับสำคัญเลย เนื่องจากว่าตัว Antec ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นไฟรางเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่มีพวก สิบสอง โวลต์ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับผม ซึ่งพวกนั้นเนี่ยคุณเลี่ยงไว้ก็ดีนะครับผม เนื่องจากว่าเผื่อไฟรางใดรางหนึ่งมันพังนะครับ มันจะจ่ายได้ไม่ถึงสเปคนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไฟรางเดียวอันเนี้ยผมแนะนำมากที่สุดนะครับ เพราะว่า power supply ผมซื้อกี่ตัวกี่ตัวเนี่ย ผมจะเน้นในส่วนของตัวไฟ สิบสอง โวลต์รางเดียวให้มันเยอะๆนะครับ ผมจะเน้นพวกยี่ห้อด้วยนะครับผม อย่างผมเคยเล่นก็พวก Seasonic พวก อ่า Super Power นะครับผม ในส่วนของตัวไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับ เขาจะจ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปด แอมป์นะครับผม หรือว่า ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดหก วัตต์นะครับ แค่ไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยก็เท่าตัวสเปคแล้วนะ เออ เวลาคุณดูตัวสเปค power supply นะครับ คุณต้องดูตรงนี้ดีๆนะครับ อย่าให้มันหลอกนะ บางตัวเนี่ยบอกว่า โอ้ รวม หกร้อย เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ แต่ว่ามาดูจริงๆเนี่ย พวกไฟ สิบสอง โวลต์นิดเดียวเองครับ แต่ว่าพวกไฟ ห้า โวลต์ ไฟ สามจุดสาม โวลต์เยอะมาเชียวนะครับผม ซึ่งจริงๆ การใช้งานในคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาจะเน้นไฟ สิบสอง โวลต์เป็นหลักนะครับ ให้ดูตรงนี้เป็นหลักเลย แล้วก็ไฟลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะได้สูงสุดแค่ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ สามจุดหก วัตต์ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม เพราะว่าเราใช้ไฟบวกเป็นวัตต์ อ่า เป็นหลัก แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ ห้า โวลต์ อ่า standby นะครับผม ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองจุดห้า แอมป์หรือว่า สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ประมาณนี้แหละ ซึ่งวัตต์รวมจริงๆนะครับผม เขาจะบอกไว้ว่าเป็น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่จริงๆเนี่ย มันสามารถ peak ได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าพยายามใช้ไม่ให้มันเกินสเปคก็แล้วกันเนาะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็มาดูในส่วนของตัว connector ที่เขาให้มานะครับผม ในส่วนของตัวสาย ยี่สิบสี่ pin นะครับ เขาจะให้มา หนึ่ง เส้น แล้วก็สาย อ่า ที่เป็น แปด pin นะครับผม ที่เป็น ซี พี ยู นะ เออ ที่เป็น อ่า ที่เป็น สี่ บวก สี่ นะครับผม มันจะเป็น แปด pin ก็ให้มา หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วก็จะให้ในส่วนของตัวสาย พี ซี ไอ อี นะครับ ที่เป็น หก หกบวกสอง pin นะครับผม มันจะรวมกันเป็น แปด pin เนี่ย เขาจะให้มา สอง ชุดนะครับ ซึ่งมันสามารถแยกกันได้นะ มันจะเป็น หก หก หกบวกสอง pin ประมาณนี้แหละ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวสาย SATA นะครับ เขาจะให้มาทั้งหมด ห้า หัว แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Molex นะครับ ให้มา สอง หัว แล้วก็ในส่วนของตัว อันนี้น่าจะเป็น Floppy Disk มั้งครับ ให้มา หนึ่ง เส้น เออ ใครใช้วะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้แหละ เออ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ข้างล่างนี้ก็บ่งบอกที่ผลิตมั้งเนี่ย อืม ตามนี้แหละ อ๋อ บ่งบอกชื่อเมลเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวข้างในกันเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้แกะนะ เพราะว่าเพิ่งแกะไอตัวชิวออกไปเลยนะ อันนี้ก็จะบ่งบอกนะครับว่าเขาให้หัวอะไรมาบ้าง อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับ ไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวสายไฟ เอ ซี นะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นสายไฟสเปค ที่ทน ทนแรงดันอยู่ที่ สามร้อย โวลต์นะครับผม แล้วก็จะเป็นสายที่มีขนาด สามร้อย น่าจะ สามร้อยหกสิบจุดห้า มิล square นะครับ มองจะมองไม่เห็นนะ มันเล็กมาก ก็สายไฟก็เส้นใหญ่อยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมใช้พวก power supply ที่มันวัตต์สูงๆกว่านี้ มันจะเส้นหนากว่านี้นะ แต่ว่าเขาให้มาก็ไม่ได้ดูแย่นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสามตานะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้แหละ อืม แล้วก็ต่อมานะครับ เขาจะให้ในส่วนของตัวชุดน็อตมาด้วยนะครับ เอาไว้ขันตัว power supply ก็ต่อมานะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของตัว power supply จะอยู่ในส่วนของตัวถุงกันกระแทกนะครับ คือแปลกดีเนาะใส่ถุงกันกระแทกมาให้ ปกติจะใส่พวกไอตัวที่มันเป็นถุงกันไฟฟ้าสถิตนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว power supply นะครับผม ในส่วนของตัว power supply ถ้าถามว่ามันมีน้ำหนักมากไหม เท่าที่ผมจับมานะ หลายๆตัวเนี่ย ตัวเนี้ยอาจจะสู้พวกแบรนด์ดังๆก็ยังไม่ได้นะครับผม แต่ว่ามันก็ดีกว่าน้ำหนักของพวก power supply ที่ติดมากับเคส เยอะนะครับผม <laughs> หนักกว่ากันเยอะเนี่ย แต่ว่าจะสู้พวกแบรนด์ดังๆก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ตามราคาเนี่ย อันนี้มันแค่ไม่ถึงพันนะครับผม มันได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว ไส้ในที่ส่องเข้าไปก็ค่อนข้างที่จะแน่นระดับหนึ่งนะครับผม แน่นระดับหนึ่ง แต่ผมอาจจะผมไม่ได้แกะให้ดูนะ เดี๋ยวประกันประกันมันจะขาดเนาะ <laughs> ยังไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวประกันมันจะขาดซะก่อนนะครับผม ส่องเข้าไปข้างในก็ดูดีนะครับ ในส่วนของตัวพัดลมก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มานะครับ ผมเคยใช้ตัว Antec น่าจะตัวปีสองปีก่อนนะ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าพัดลมมันจะเสียงดังนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะเสียงดังไหมนะ ต้องลองดูนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันจะเสียงดังอยู่ไหม ผมเคยใช้ราวๆสักประมาณสองปีก่อนมั้งครับ ผมที่เป็นรุ่นตัวนี้แหละ วี ห้าห้าศูนย์ เลย แต่ว่า พัดลมอ่ะมันเสียงดังมากนะครับผมดังแบบว่ารำคาญเลยแหละ เออ ก็ข้างๆนะครับ เขาจะติดตัวสติกเกอร์มาให้นะ เป็นสติกเกอร์นะ ไม่ใช่สี ก็บ่งบอกชื่อรุ่นครับ Atom V ห้าห้าศูนย์ ข้างหลังก็มีตัวเชื่อมต่อตัวปลั๊ก เอ ซี มาให้ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากมาย ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นฉลาก ที่ผมอธิบายไปหลังกล่องนะครับผม นี่เห็นไหม จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ได้สูงสุด สี่สิบห้าจุดแปด แอมป์นะครับผม โคตรเยอะเลยอะไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ย ใช้พวกการ์ดจอสูงๆได้สบายเลยนะ ถ้าคุณจะนำไปใช้เนี่ย แต่ว่าคุณต้องดูพวกอุปกรณ์โดยรวมเลยนะครับผม เผื่อบางคนเอาไปใช้กับชุดน้ำ พัดลมหลายตัวปั๊มใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม บางคนก็ใช้กับฮาร์ดดิสก์หลายตัว บางคนก็จะใช้พวกอุปกรณ์เสริมหลายอย่างนะครับผม อันนี้คุณต้องดูเป็นตัวๆไปนะ อย่าคำนวณเฉพาะไอ้ตัวการ์ดจอนะครับผม แล้วก็ด้วยพวก ซี พี ยู สมัยเนี้ยมันก็กินไฟระดับหนึ่งเลยนะครับ ต้องเผื่อไว้ระดับหนึ่งนะ แต่ผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาพวก สามศูนย์หกศูนย์ ก็น่าจะอยู่นะครับผม ประมาณนี้แหละ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวชุดสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดู อืม สายไฟก็ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นให้ดูที่สายยี่สิบสี่พินก็แล้วกัน ลุงลางมาเลยนะครับ ในส่วนของตัวสายยี่สิบสี่พินก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นแบบสายถักนะ เออ สายยี่สิบสี่พินเนี่ยสายถักอย่างดีนะครับ พวกสายไฟก็ดูดีนะครับผม สายก็ค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่เลยอะ สายก็เป็นสายขนาด เอ่อ เดี๋ยวผมขอส่องดูก่อน เป็นขนาด สิบแปด เอ ดับเบิลยู จี นะครับผม ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ในส่วนของตัวเบอร์เนี่ย ยิ่งเลขน้อยยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่ายิ่งยิ่งเลขเยอะยิ่งใหญ่นะ ยิ่งน้อยยิ่งใหญ่ เออ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสายไฟ สี่บวกสี่ พินนะครับ หรือว่า แปด พิน ตัวนี้เป็นสายไฟ ซี พี ยู นะ เอาไว้เสียบไอตัวช่องไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับผม มันสามารถประกอบกันได้นะ นี่ เวลาเสียบเข้าไปก็เสียบประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบประกอบให้ดูก่อน นี่นี่ประกอบอย่างนี้ มันจะกลายเป็น แปด พินนะครับ เผื่อบางคนหาไม่เจอนะ สี่ พินอยู่ไหน เพราะว่าบางบอร์ด บางเมนบอร์ดนะครับ มันเสียบแค่ สี่ พินนะครับ คุณสามารถถอดประกอบแยกกันได้นะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสาย อ่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นสาย พี ซี ไอ อี นะครับผม เขาให้มาสองหัวนะ แต่ว่ามันจะเป็นเส้นเดียวนะ อันนี้ก็น่าเสียดายนะ ผมมองว่าเขาน่าจะแยกไอ้ตัวสายมาให้นะครับผม เขาก็ให้มาเส้นเส้นเดียวนะครับ แต่ว่าแบ่งเป็นสองหัวนะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นสายแปดพินนะครับ แต่ว่าเขาจะแยกเป็นสามบวกสองนะ เนี่ยมันจะถอดแยกได้ เขาจะเขียนว่าเป็นสาย พี ซี ไอ อี นะครับ อันนี้ไว้เสียบการ์ดจอนะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสายสายไหนเนาะ โอ้สายมันรุงรังมากนะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวสาย SATA นะครับ สาย SATA เส้นหนึ่งเนี่ยเขาจะให้มาสี่หัวนะครับผม เส้นนี้เขาจะให้มาสี่หัวที่เป็นสาย SATA ตามนี้ แล้วก็เส้นที่เป็น Molex นะครับ เส้นที่เป็น Molex เนี่ย เขาจะให้ตัว SATA มา อ่า SATA มาสองหัว SATA มาสองหัว แล้วก็ Molex มาเส้นหนึ่งนะ แล้วก็ให้ตัว อ่า floppy disk มาอีกเส้นหนึ่ง มาอีกหัวหนึ่ง ตามนี้แหละ สรุปว่า SATA เนี่ยมันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่ห้า มันจะมีอยู่หกหัวนะครับผม แล้วก็ Molex เนี่ยมันจะมีอยู่อันนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อน กล่องเขาบอกถูกไหมเนี่ย กล่องเขาบอกว่าเท่าไหร่นะ Molex สองนะ กล่องเขาบอกว่า Molex สองนะ SATA ห้า เออ แต่ทำไมมาดูแล้วมันคนละอย่างเลย อ๋ออ๋อผมดูผิดนะครับ ไอตัว Molex เนี่ย มันจะอยู่คู่กับตัวเส้นที่มันเป็น SATA สามอันเนี่ย Molex ตรงนี้ แล้วก็มี SATA สามอันนะครับผม อันนี้คือเส้นแรกนะ แล้วก็เส้นที่สองเนี่ย มันจะมี SATA อยู่สองอัน แล้วก็ Molex อยู่อันนึงนะครับ แล้วก็ตัว floppy disk อีกอันนึง ประมาณนี้แหละ กล่องเขาบอกถูกแล้วครับ ผมตาลายดูผิดเองนี่แหละ แล้วก็ หมดเพียงเท่านี้แหละครับผม <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ในส่วนของตัวสายถักเนี่ยเขาจะมาเขาจะมีให้เฉพาะไอตัวสายยี่สิบสี่ pin นะครับ แต่ว่าสายทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นสายเปลือยธรรมดานะครับ ผมไม่ถัก ซึ่งถักไม่ถักมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกครับ เพราะว่าบางทีสายถักเนี่ยจัดสายยากนะครับ ผมวันนี้บอกตามตรงเลย ประกอบคอมมาบางทีพวกสายถักอย่างเงี้ย จัดสายค่อนข้างที่จะยากกว่าพวกสายธรรมดานะครับผมแต่ว่ามองว่าสายธรรมดามันก็จัดง่ายแหละครับ แต่มันอาจจะดูไม่สวยงาม แต่ว่าเราซื้อไปเน้นใช้งานนะครับผมเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก ซึ่งสายจริงๆที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบพวกสาย modular นะครับผม มันจะสวยงามมากกว่านี้อีก แต่ว่าให้มาแบบนี้ก็ดีแล้วแหละ มันจะถอดสายไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เขาจะเป็นสายที่โยงออกมาจากตัว power supply เลยประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปประกอบลงในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ไป test ให้ดูว่าไอตัว Atom V ห้าห้าศูนย์ ตัวเนี้ยมันจะสามารถใช้งานกับตัวเซตคอมที่ผมใช้งานได้ไหมเนาะ โอเคครับ ผมก็ได้ติดตั้ง power supply ลงเครื่องของผมเรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของตัวเซตที่ผมใช้งานกันเลยนะครับ ในส่วนของตัว ซี พี ยู เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว Ryzen ห้า สองพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับ ในส่วนของตัว แรม ก็เป็น แรม สิบหก จิกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอก็เป็นการ์ดจอของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ ในชื่อรุ่นว่า อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที นะครับผม ตัวนี้เป็นของทาง เอ็ม เอส ไอ และ วี แรม ก็แปด จิกนะครับ ประมาณนี้แหละในส่วนของตัวเซต แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมก็มีหลายตัวนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะ แล้วก็มีพวกอ่า แอล อี ดี controller มีไฟนะครับผม แล้วก็ผมใช้ตัว เอ็ม ดอท ทู ตัวหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของตัว Hard Disk SATA อ่า ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไฟนะครับ ว่าแรงดันที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันจะนิ่งไหมนะครับ ผมเปิดเช็คกับตัวโปรแกรมอ่า Utility ของตัว Mainboard นะครับผม ไอโปรแกรม Utility เนี่ยมันจะมีให้เฉพาะอ่า Mainboard ของแต่ละตัวนะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้งานเนี่ยมันเป็นของทาง ASUS มันจะชื่อว่า ASUS Suite นะครับผม ในส่วนของตัวแรงดันไฟนะครับที่เขาจ่ายมานะตอนนี้นะครับ ที่เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะเขาจะจ่ายมาที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวแรงดันไฟ ห้า โวลต์เนี่ยมันอ่ามันจะจ่ายมาประมาณสัก ห้าจุดหนึ่งห้าศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรงดันไฟ สามจุดสาม โวลต์เนี่ยเขาจะจ่ายมาอยู่ที่ สามจุดสามห้าเจ็ด โวลต์นะครับผม ซึ่งเมื่อเรามาบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไม่ได้เกิน range นะครับผม ซึ่งผมมองว่าไฟเท่านี้มันกำลังพอดีนะ เพราะว่าการใช้งานจริงๆไฟมันไม่ควรตกอ่าเกินนี้นะครับผม ก็คือว่า สิบสอง โวลต์มันไม่ควรตกไป สิบเอ็ด โวลต์กว่าๆเนี้ย อ่าตัวไฟ ห้า โวลต์เนี่ยมันก็ไม่ควรตกไป สี่ โวลต์กว่าๆแบบนี้นะครับผม เออ มันไม่ควรตกนะ มันควรจะเกินอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อจังหวะ การโหลดบางบางจังหวะนะครับผมอย่างพวกจังหวะเล่นเกมจังหวะทำงานที่พวก ซี พี ยู การ์ดจอโหลดร้อยเนี่ย ถ้าแรงดันมันตกเนี่ยมันจะทำให้เครื่องมันดับได้นะครับหรือว่าอุปกรณ์บางตัวเราจะเสียหายเลยเนาะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเปิดเกมแล้วก็ผมจะให้ดูในส่วนของตัวแรงดันไฟนะครับผมเมื่อตัว ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอเนี่ยดึงแรงดันไฟไปแล้วมันจะเหลือในส่วนของตัวแรงดันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเมื่อมันมีการดึงกระแสเยอะๆเนาะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว ที่ผมจะให้ดูตอนนี้กันได้เลยครับผม โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบไอตัว Atom V ห้าห้าศูนย์ นะครับ จากผลทดสอบที่ผมได้เล่นเกมไปนะครับจะเห็นได้ว่ามันไม่มีอาการวูบเลยนะครับผมไม่ว่าผมจะใช้งานปกติหรืออะไรนะผมมองว่า Atom V ห้าห้าศูนย์ เนี่ยกับสเปคที่ผมใช้งานไปเนี่ยมันเหลือๆเลยนะครับผมซึ่งคุณจะไปใช้สเปคที่สูงกว่านี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเนื่องจากว่าไอตัวไฟสิบสองโวลต์เนี่ยมันให้มาเหลือเฟือเลยครับเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ย <laughs> เนี่ย ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดหก วัตต์ตีกลมๆก็ห้าร้อยห้าสิบวัตต์แหละครับแล้วก็ปัญหาเก่าๆที่ผมเคยเจอในตัว Atom V ห้าห้าศูนย์ นะครับอย่างเช่นในตัวเสียงพัดลม power supply มันดังเนี่ยในส่วนของตัวเจนเนี้ยที่เป็นของพันอ่าของ สองพันยี่สิบสาม นะครับไม่มีเสียงเลยนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ท่านได้ยินเสียงอยู่นะตอนนี้นะมันจะเป็นเสียงพวกพัดลมติดเคสที่มันเป่ามาโดนในพวกอ่าตัวเคสนะครับเออที่มันโดนพวกรังผึ้งเคสเนี่ย ในส่วนของตัว power supply เนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลยครับซึ่งรุ่นเก่าๆที่ผมเคย test เนี่ยมันจะเสียงดังวิ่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 งนะครับเป็นกันหลายคนมากนะครับผมเออซึ่งตัวเนี้ยมันไม่เป็นเลยซึ่งผมมองว่านะปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันน่าเล่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าเสียงพัดลมมันไม่มีให้รบกวนแล้วครับจากใช้งานตอนนั้นอ่ะที่ผมเคยซื้อมาใช้งานเนี่ยโอ้โหอยากจะขายทิ้งมากครับเนื่องจากว่าเสียงมันดังสุดๆเลยแต่ว่าตัวเนี้ยผมประทับใจจริงๆนะครับโอเคประมาณนี้แหละถ้าใครสนใจก็ลองหาตัว power supply Atom V ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้มาใช้งานได้นะครับผมถึงมันไม่ได้มีพวก แปดสิบ พัทไม่ได้มีอะไรมากมายมันก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าไอ้พวก แปดสิบ พัทเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกครับเพราะว่ามันเป็นในในส่วนของตัว อ่าฟังก์ชันที่เอาไว้ปรับ อ่าไอ้ที่เกี่ยวกับพวกประหยัดพลังงานนะครับผมเออมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันจะจ่ายไฟนิ่งไม่นิ่งเนาะจ่ายไฟนิ่งไม่นิ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับไส้ในที่มันให้มานะครับผมประมาณนี้แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละถ้าคุณมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างเนาะเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ